สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Question and Answer นะครับบทที่สิบเก้านะครับ หัวข้อหลักๆเนื้อหาหลักๆก็เกี่ยวข้องกับความทุกข์ยากลำบากครับ เมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของความทุกข์ยากลำบากนั้น ได้เกิดจากความบาปที่มนุษย์ทำอยู่ มนุษย์จึงสูญเสีย ห้าประการนะครับ หนึ่ง สูญเสียความสัมพันธ์ สอง มนุษย์อยู่ภายใต้ พระพิโรธคำสาปแช่งพระอาญาของพระเจ้า สาม มนุษย์ประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆในการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ สี่ มนุษย์เป็นผู้ที่ต้องตาย และ ห้า มนุษย์จะต้องรับความทุกข์ทรมาน ในบึงไฟนรกตลอดไป นั่นคือสิ่งที่มนุษย์ที่ทำบาปทุกคนที่ไม่ได้รับความรอดจากพระเยซูคริสต์ ไม่ได้รับเชื่อไม่ได้มีความศรัทธาไม่ได้ไว้วางใจในพระองค์ไม่ได้บังเกิดใหม่ไม่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ชอบธรรมพี่น้องครับ คนเหล่านี้ก็จะไปสู่ บึงไฟตลอดกาล พี่น้องครับในวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องที่สองครับก็คือประสบความทุกข์ยากลำบากมนุษย์ประสบความทุกข์ยากลำบาก ในการดำรงชีวิตอยู่ ให้เราร่วมใจกันที่จะนมัสการสรรเสริญพระเจ้าก่อนนะครับ เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลง เพื่อนคนบาปคือองค์พระเยซูในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ขอเชิญพี่น้องที่จะ ร่วมกันนมัสการพระเจ้าพร้อมกันครับ
เพื่อนคนบาปคือองค์พระเยซูผู้คุ้มครองและทรงรักษา แม้เพื่อนบ้านเมื่อใด ศัตรูชังแต่ พระองค์ยังทรงรักษา ฮาเลลูยาผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซู ผู้เป็นสหาย ทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุดท้าย ทรงช่วยชู กำลัง คนอ่อนแอข้าขออยู่ ในอ้อมพระสวง ทรงเป็นห่วงเมื่อมารมาล่อลวงทรงยึดหน่วงจนข้ามีชัย ฮาเลลูยา ผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซู ผู้เป็นสหาย ทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุดท้าย ทรงปลอบโยนเมื่อเราโศกเศร้าใจเมื่อมีทุกข์น้ำตาหลั่งไหล ใจ ของเราแทบแยกสลายไปแต่ พระเยซูทรงอยู่ไกล ฮาเลลู ยาผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซู ผู้เป็นสหาย ทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวันสุดท้าย ทรงพิทักษ์รักษาและนำพาเมื่อต่อสู้ช่วยให้ใจกล้า คราวเกิดทุกข์ไรสู้ ใจมืดมัวข้ารู้แน่พระเจ้าอยู่ด้วย ฮาเลลู ยาผู้ช่วยยิ่งใหญ่พระเยซู ผู้เป็นสหาย ทรงคุ้มครองพ้นอันตรายทรงอยู่ด้วยจนวัน สุดท้าย
อาเมนครับ ถ้าหากว่าไม่มีพระเยซู เราคงไม่มีวันนี้ พระองค์ทรงจะอยู่ด้วยกับเรา จนถึงวันสุดท้ายครับ พี่น้องครับ เมื่อเรากำลังจะจากโลกนี้ไป พระเยซูก็อยู่ด้วย และพระองค์จะทรงอยู่ด้วยกับเราตลอดไปเป็นนิจ ความลำบากในโลกนี้นะครับ มันเกิดจากความบาป ของคนอื่นๆที่ทำไว้แล้วส่งผลมาถึงเรา หรือบาปของเราเองที่เราทำไว้ แล้วก็เกิดผลจากความบาปนั้น พี่น้องครับ มนุษย์ประสบกับความทุกข์ยากลำบากในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้แน่นอนครับ พระวจนะของพระเจ้าได้เปิดเผยครับ ในพระธรรมโยบบทที่ห้าข้อที่เจ็ดครับ พระธรรมโยบบทที่ห้าข้อที่เจ็ด มนุษย์เกิดมาเพื่อแก่ความยากลำบากอย่างประกายไฟย่อมปลิวขึ้นข้างบน โปรดฟังอีกครั้งครับ มนุษย์เกิดมาเพื่อแก่ความยากลำบาก อย่างประกายไฟย่อมปลิวขึ้นข้างบน พระคัมภีร์ได้ทำให้เรารู้นะครับว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อการนี้ครับ ยังเปรียบเทียบชีวิตของมนุษย์ จากพระวจนะของพระเจ้านะครับว่ามนุษย์เนี่ยมีชีวิตที่สั้นครับและเลวร้าย เหมือนดังเงา เหมือนดังความฝัน เหมือน เวลากลางคืนที่มันจะผ่านไป พี่น้องครับมนุษย์ ยังเปรียบได้กับดอกไม้ครับ ชีวิตเราเปรียบได้กับดอกไม้หรือดอกหญ้าที่จะหายไปอย่างรวดเร็วโรยไปอย่างรวดเร็วก่อนที่มันจะเติบโตเต็มที่ จริงๆแล้วพี่น้องชีวิตของเราเนี่ยนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนส่วนใหญ่ในโลกในโลกของเรานี้ยังยากจน คนส่วนใหญ่ในโลกของเรานี้ก็ยังเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือหรือปัจจัยพื้นฐาน พี่น้องครับ เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่เราเองนั้นได้เกิดมาในประเทศไทย เราอยู่ในครอบครัวที่พอใช้ได้ เราอยู่ในสถานการณ์แวดล้อมแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเราบางคนอาจจะไม่พอใจนัก พี่น้องครับเราต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเราไม่ได้เกิดอยู่ในประเทศที่ยากจนมากกว่านี้และไม่มีโอกาสที่จะแก้ไขอะไรได้เลย พี่น้องครับผมยกตัวอย่างเช่นวรรณะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศอินเดีย คนที่เกิดขึ้นเกิดในประเทศอินเดียอยู่ในวรรณะล่างๆนะครับ ปรากฏว่าพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยในการที่จะข้ามวรรณะไม่สามารถที่จะไต่เต้าได้เลย เราเห็นชัดเจนครับหลักฐานหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะครับหรือแม้กระทั่งระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง ขณะที่ อินเดียนั้นตกอยู่เป็นประเทศราชหรือ หรือเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะครับ พี่น้องครับก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกัน หลังจากที่อังกฤษนั้นได้ให้เอกราชกับอินเดีย ชาวอินเดียก็ย้ายไปอยู่ที่ ประเทศอังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับ พี่น้องครับ บรรดาวรรณะล่างๆที่มีความสามารถและเขาอยากจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่อังกฤษ นั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการแบ่งชนชั้นวรรณะ สีผิวก็ยังเกิดขึ้นอยู่เสมอ และนี่คือความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษย์ พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญก็จะมีการแบ่งแยกสีผิวก็จะมีการรังเกียจเดียดฉัน มันนำให้ซึ่งความทุกข์ยากลำบากความแค้นเคืองใจ พี่น้องครับความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ ก็เกิดจากการที่มนุษย์นั้น ได้ทำบาปครับ มนุษย์เกิดมาเพื่อแก่ความยากลำบากเหมือนกับประกายไฟปลิวขึ้นข้างบน พี่น้องครับประกายไฟนะครับ หรือควันเนี่ยย่อมลอยขึ้นข้างบน แน่นอนครับ เป็นสิ่งที่แน่แท้ทีเดียวที่มนุษย์จะต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก พระวจนะของพระเจ้ายังอธิบายต่อนะครับ ว่าจะมีคนชอบธรรมที่ต้องทนทุกข์ ที่เราคิดว่าการทนทุกข์นั้นก็ไม่สมควรแก่เขา ยกอย่างเช่นโยบเป็นต้นนะครับ คนชอบธรรมอย่างโยบเนี่ยต้องทนทุกข์ นะครับทั้งที่เราคิดว่าเขาไม่สมควรที่จะ รับ ทุกข์ทรมานอย่างนั้น และในเวลาเดียวกันนะครับกลับกันครับ จะมีคนอธรรมที่ อยู่อย่างสุขสบาย เหมือนกับเขาได้พรจากพระเจ้าเลยครับ พระคัมภีร์อ้างอิงไว้อยู่ในสดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่ห้า สดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่ห้า เขาทั้งหลายไม่ลำบากอย่างคนอื่นๆ เขาทั้งหลายไม่รับภัยอย่างคนอื่นๆพระคัมภีร์กำลังพูดถึง พาดพิงถึง บรรดาคนอธรรมนะครับ ในบทบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเรื่องของคนอธรรมทำไมคนอธรรม ดีจังเลยทำไมคนอธรรมประสบความสำเร็จทำไมคนอธรรมได้รับการยกย่อง ทำไมคนอธรรมอยู่อย่างสุขสบาย เพียงครับสิ่งนี้เราไม่อาจเข้าใจได้ครับ ว่าทำไมเหตุการณ์ที่ไม่ยุติธรรมนี้เกิดขึ้น นอกจากยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นแผนการของพระเจ้าครับ เราไม่รู้ว่าทำไมเหตุการณ์ที่ไม่ยุติธรรมอย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา เรามีอยู่ท่าทีเดียวครับก็คือยอมรับมันเสีย ยอมรับว่า ความทุกข์ยากลำบากนั้น เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของพระเจ้า และแผนการของพระเจ้านั้นก็เต็มไปด้วยพระปัญญา และ แผนการของพระเจ้านั้นก็เต็มไปด้วยความชอบธรรมของพระองค์ แผนการของพระเจ้านั้นก็เต็มไปด้วยพระคุณของพระองค์ที่ซ่อนอยู่ พี่น้องครับ พรชั่วคราวของคนอธรรม ก็ยิ่งทำให้ความพินาศของเขาเลวร้ายมากยิ่งขึ้น และความทุกข์ยากลำบากของคนชอบธรรม ก็อาจจะเป็นการตีสอนหรือบททดสอบ ซึ่งจะนำมาถึงผลดีในบั้นปลาย พี่น้องโปรดฟังอีกครั้งนะครับ การที่คนอธรรมนั้น ได้พรที่เรียกว่าดูเหมือนพรนะครับ แต่ไม่ใช่ พรนั้น จะนำมาซึ่งเพลิงครับ เพลิงแปลว่าไฟ เพลิงแปลว่าร้อนครับ พรนั้นจะนำมาซึ่งความพินาศของเขา และความพินาศของเขาก็ยิ่งยิ่งเลวร้ายมากขึ้น พี่น้องจะเห็นนะครับว่า คนอธรรม พระเจ้าให้โอกาสเขา ให้โอกาสเขาที่เขาจะได้มีโอกาสใคร่ครวญขณะที่เขายังมีความสุข ยัง สุขสบายอยู่ ยังร่างกายแข็งแรงอยู่ ยังมีทรัพย์สมบัติมากมายอยู่ พี่น้องครับผมคิดถึงเศรษฐี เศรษฐีที่เขาหามาทั้งชีวิตนะครับ แล้วในวันสุดท้ายเขาชื่นชม เขาบอกกับตัวเองว่าพอแล้ว ให้เรารื่นรมกับสิ่งที่เราหามาได้ แต่ปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของชีวิตของเขา นั่นเป็นสิ่งน่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องครับ หลายหลายท่านหลายหลายคนนะทุกวันนี้ ก็แสวงหาบางสิ่งบางอย่าง หรือทุกๆอย่างที่เขาอยากจะได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์ต่างๆ พี่น้องครับ คนเหล่านี้ครับ เวลาที่เขาจะต้องถวายรายงานกับพระเจ้า คนเหล่านี้ คงจะไม่ได้รับคำชมจากพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ แต่คนชอบธรรมที่ทนทุกข์ยากลำบาก คนชอบธรรมที่อยู่ใน จุดยืนของความถูกต้อง จุดยืนของจริยธรรม จุดยืนของความซื่อสัตย์ จุดยืนของความจริงใจ พี่น้องครับ คนเหล่านี้พระเจ้าจะชมเชยเขาว่าเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อ คนเหล่านี้มักจะได้รับความทุกข์ยากลำบากครับ คนเหล่านี้มักจะได้รับสิ่งต่างที่ดูเหมือนไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการถูกใส่ร้ายป้ายสี ไม่ว่าจะเป็นการถูกสาดโคลน ไม่ว่าจะเป็นการถูกพาดพิง ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งขัดเคืองใจ ความโกรธ หรือแม้กระทั่งการถูกข่มเหงครับ พี่น้องครับคนเหล่านี้เขาจะมีจิตวิญญาณหรือมีความพร้อมในการที่จะรับ เพราะเนื่องจากว่าพระวจนะของพระเจ้ากล่าวชัดเจนว่า เราเกิดมาเพื่อความทุกข์ยากลำบาก ในขณะเดียวกันครับ เมื่อ ความทุกข์ยากลำบากของคนชอบธรรม นะครับ มันอาจจะเป็นการตีสอนให้เรากลับใจใหม่ก็ได้ หรือจะเป็นบททดสอบเพื่อที่เราจะเข้มแข็งขึ้น เพื่อที่เราจะได้พระพรและผลดีในบั้นปลาย เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่สำคัญผมอยากจะสรุปในวันนี้ ก็คือ มนุษย์ทุกคนประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ความเจ็บป่วยของร่างกาย ความเศร้าโศกของจิตใจ ความกลัว สิ่งต่างๆอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับสภาพจิตของเรา แน่นอนครับ ไม่มีมนุษย์ คนใดที่ประสงค์สิ่งเหล่านี้ครับ แต่ว่า เราจะต้องพลิกพระอาชญาการสาปแช่ง และความทุกข์ยากลำบากแห่งการบาปต่างๆเหล่านี้ ให้เป็นบทเรียนสอนใจเรา เราจะต้องมีท่าทีมอง สิ่งเหล่านี้หรือความทุกข์ยากลำบากใหม่ครับ การมีท่าทีมอง ความทุกข์ยากลำบากใหม่นั้นมีอยู่สองประการในวันนี้ ก็คืออาจจะเป็นการตีสอนได้ หรืออาจจะเป็นบททดสอบ พี่น้องครับทั้งการตีสอนและบททดสอบมีความหวังดี มีพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าซ่อนอยู่ข้างใน แน่นอนครับนี่คือแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าครับ ในการหล่อหลอมในการฝึกฝน ในการที่จะเสริมสร้างพวกเราเพื่อที่จะแข็งแกร่งในความเชื่อ เพื่อที่เราจะได้รับพระพร เพื่อที่เราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณ ขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวัน พี่น้องครับมาถึงตรงนี้นะครับก็จะขอถามว่าพี่น้องกลัวความทุกข์ยากลำบากไหมครับ กลัวความเจ็บไข้ไม่สบายไหมครับกลัวความยากจนไหมครับกลัวการถูกข่มเหงไหมครับ กลัวความเจ็บป่วยเจ็บปวดหัวใจไหมครับแน่นอนครับพวกเราทุกคนไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่เราไม่ต้องกลัวเพราะว่า แม้ข้าพเจ้าเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอะไรเลย ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่า พระองค์ทรงสถิตกับข้าพเจ้า เราอาจจะมีความหวาดหวั่นพรั่นพรึง หรือจิตตก แต่พี่น้องครับไม่ต้องกลัว ถ้าเราพึ่งพาในพระเจ้า สิ่งเหล่านี้จะหายไปครับ สิ่งเหล่านี้จะถูกหยิบยกออกไปด้วยคำอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าจะคุ้มครองจิตใจของเราไว้ในพระเยซูคริสต์ เมื่อทำให้เรามีความหวังเช่นนี้เถิด ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ในวันนี้พระองค์ได้ทรงชี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นว่า ความทุกข์ยากลำบากนั้นเกิดจาก ความบาป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกครั้งที่ประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ข้าพระองค์หลายจะต้องหันกลับมาสำรวจตัวเอง ว่ามีอะไรที่เป็นความชั่วเป็นความผิดบาปเป็นสิ่งที่พวกเรา ได้ทำผิดต่อพระองค์ทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์ ทำผิดต่อตัวเอง หรือไม่ ขอพระองค์ที่ทรงโปรดเมตตาด้วยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะตรวจตาจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกๆวัน เพื่อที่ให้แรง ขับเคลื่อน แรงบันดาลใจ แรงจูงใจของข้าพระองค์หลายนั้นบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตานำพาด้วยเถิด พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอมอบถวายชีวิตแด่พระองค์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อที่จะทำทุกสิ่งให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าด้วย กราบทูลอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเยซูสถิตอยู่ในใจพระองค์ใหญ่กว่าสิ่งทั้งหลาย ให้เราทูลพระเยซูทรงเด่นเห็นพระเยซูเจ้าเท่านั้น เราต้องการพระเยซูเท่านั้น เราสรรเสริญพระองค์ทุกวัน พระเยซูผู้ทรงชำระรักษาจะกลับมาเป็นพระราชา พระเยซูเจ้าพระมหาไทยความบาปของเราทรงแบกไว้ คว มชอบธรรมนั้นโปรดประทานให้กำลังกายใจให้ทุกวัน เราต้องการพระเยซูเท่านั้น เราสรรเสริญพระองค์ทุกวัน พระเยซูผู้ทรงชำระรักษาจะกลับมาเป็นพระราชา พระเยซูเจ้าทรงชำระให้บริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ได้ประทานองค์พระวิญญาณเจ้าจนใจเต็มล้นนอกและใน เราต้องการพระเยซูเท่านั้น เราสรรเสริญพระองค์ทุกวัน พระเยซูผู้ทรงชำระรักษาจะกลับมาเป็นพระราชา พระเยซูเจ้าผู้ทรงรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่บิทา เพราะพระองค์ทรงคืนชีพชีวาเราทั้งหลายจะเป็นขึ้นมา เราต้องการพระเยซูเท่านั้น เราสรรเสริญพระองค์ทุกวัน พระเยซูผู้ทรงชำระรักษาจะกลับมาเป็นพระราชา
ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ
เยซูเจ้า
สวัสดีครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ
ให้หูฟังเสียงแตรนั้น